สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาของวันที่ 16 มกราคม 2566 นะครับสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ก็จะมานำช่อง vip tammada จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม เฉพาะนะครับมือใหม่ที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้เรียนให้ทราบด้วยนะครับลาวพัฒนาจะมีเฉพาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับ ออกเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ มือใหม่เข้ามาก็ขอให้ศึกษาดูแนวทางก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงทุนนะครับ เพราะว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับสำหรับท่าน ใดที่ชนแล้วก็ชอบแล้วก็จัดไปนะครับไม่ชนไม่ชอบก็เฉยๆลุ่มลมไปนะครับประมาณนี้นะ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านเฮงๆนะเฮงๆดวงดีโชคดีร่ำร่ำรวยๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ เด่นลาวพัฒนาวันนี้มี5 6 7นะครับขอเน้นที่5กับ6นะ5อะไรคราวนี้5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 2 2 5ครับส่วน6ก็คือ6 8 8 6 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 6 2 2 6ครับ ส่วนตัวรองคือ7นะ ตัวรองนะครับรองถ้าใครชอบก็จัดไป สายลูดนะครับสายลูด กับสายวิ่งนะครับ ก็5กับ6นะครับประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ ลุ้นๆกันไปนะครับ เอา ตาลาย5กับ6นะครับ5กับ6นะส่วน7คือตัวรองพิจารณาดู สายลูดวิ่ง5กับ6นะ ขอปันธงที่5นะครับปันธงที่5ครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 2 2 5นะครับประมาณนี้นะครับลาวพัฒนามีเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสดใสนำโชคให้ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับได้เฮได้กรีดกันนะครับรอบ 2 ทุ่ม ครึ่งนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ